สวัสดีค่ะ น้องจิโก สวัสดีสำหรับยินดีด้วยกับแสนวิว
นี่ แสนแรกแสนแรก
ยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สุดหล่อของเรามาแล้วนี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไม่กลับมา
เดี๋ยวสาวน้อยสาวน้อยลูกโป่ง <laughs> สาวน้อยลูกโป่งมา
อ้าว
ดู
อ้าว อะไรนี่
โอ้โหสีสันของงานวันนี้โอ้โหน่ารักเชียวเลยแอดมินน้อย
เดินแบบเดินแบบ
ของฝากจากพี่
เอ้
ลุงจิโก
ยไม่ต้องเดินมาลูกไม่ต้องเดินมาไปอยู่ตรงจิโก้ลูก
ครับผม ซื้อขนมมาให้พี่กินเอาลูกโป่งก่อนเลย
เออ
โอ้ดีใจมากเลย
เร็ว โอ้โหใครมัดให้นี่
ป๊า
ใครมัดให้นี่
ด
ใครมัดให้
ฮะใครมัดให้
อันนี้คือดาวดวงใหม่บ่นี่
ดาวดวงใหม่แห่งจำปาดง แอดมินน้อยดาวรุ่ง
เอาติดแปรลูกหนึ่งไหม เอาติดแปรลูกหนึ่งไหม
ให้แปรลูกหนึ่งไหม
เอาไหมเอาติดหางแปรลูกหนึ่งไหม
อันไหนให้พี่นาเดีย
โอ้ยสวยแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอให้พี่นาเดีย
สวยแล้วเนี่ย
จะเอาให้แปรจริงเลย
ดู
เอาให้แปรเหรอ
ติดผมด้วยติดเสื้อด้วยนะ FC
ติดหางแปรเหรอ ลองดู
ป๊าด
ลองดูซิว่าแปรจะทำยังไง
โอ้ตื่น
อุ้ย
ร้องกันเช้าเลยนะพี่เสือ
แต่ไม่อยู่สวนนี่
วันในบ้านก็ตีสี่
อ้าวแปรงง
เดี๋ยวแปลงง
แปรงงแล้วทีนี้
มิน มิน มินแปลงงแล้วปิน
ย่าบอกเสือไม่อยู่
ไปทางนี้ไปทางนี้
ไม่อยาก
มาถ่ายทางนี้ทางนั้นมันเห็นมามินมาทางนี้มา
เรามาดีครับ
มาลูกมาโอ้ดู
ไปสิไปเล่นกับมินน้อยเลย
มา
มาด้วย
นี่ไงโอ้โห
ได้ของเล่นด้วย
ดู ไม่ถ่ายได้ยังไง FC ดูน่ารักขนาดนี้ ดู โอ้โห
ไอหัวจุก
โอ้โหดูสวยมากเลยอุ้ย
บอกที่ไอหัวจุก
สวยมากเลยค่ะ โอ้โห
เอาบอกที่ไอหัวจุก
โอ้ยน่ารักเชียวไหนปากแปะล่ะ
วิ่งจะหลุดแล้ว
มินปากแปะทำลูกโป่งหลุดแล้วลูก
แล้ว
มินปากแปะทำลูกโป่งหลุดแล้วไปตามแล้ว
แล้ว
มาพร้อมดวงใจทั้งนั้นเลยนะนี่ทั้งสีเขียวสีชมพูสีแดง
โอ้โหสวยจริงๆเลย
ดวงใจทั้งนั้นเลย
นะจิโกมาถึงแล้วนะคะ นะ
แป้มันทำหลุดโลกไม่ได้
มันทำหล่นให้มินดีกว่า
<laughs> เป็นไงดวงเฮงไหมเมื่อวานนี้ครับ ดวงเฮงไหม
ไม่ครับ ซิ้วไปครับ
เนาะเฉียดตัวเดียวเองเนาะพี่ก็เฉียดตัวเดียวมาก
ครับ
เอ๊ะเป็นเลขประจำของแอดมินน้อยนะ 78เนี่ย
เออ
แต่เราข้ามไม่ได้ซื้อเลย อ่ะมินน้อยไปนั่งแล้วมินน้อยไปนั่งแล้วช่วยแล้ว
เอ้ยจะเอ้ย
<laughs> เอ้ย โอ้ยนางดีใจมากเลยวันนี้ ได้ลูกโป่งสวยเชียว
ร้อนจังเลยลูกโอ้ยร้อนแต่เช้าแท้
เฮ้ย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 โอ้โหดู เป็นนางลูกโป่งไปซะแล้ว เป็นนางลูกโป่งไปซะแล้วไปไปขึ้นไปลูกดูปากแป๋งงเลย ปากแป๋งงเลย ใครเนาะนั่น เก็บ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  โอ้โห อย่าเตะลูกอย่าเตะเดี๋ยวลูกโป่งแตก ไป อ่ะลูก มัดไว้ตรงไหนอีก
ครับนี่
จะมัดไว้ตรงไหนนี่
ครับก่อนเร็วครับ
อ่ะป้าดา
ไม่ให้กิน
ป้าดามัดในเสื้อแอดมินน้อยแล้ว
เอาลูกเอาไหม
อ่ะ
เออมีน้อยค่าก่อนเร็ว
อ่ะ อ่ะ มัดในเสื้อแอดมินน้อย
เดี๋ยวเบี้ยให้ลูกเบี้ยให้เดี๋ยวเบี้ยเอาให้ลูกเพื่อไม่ถือลูก เดี๋ยวเบี้ยเอาให้ เดี๋ยวนะ
โอ้จะกินขนม
ขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่า
เอ้ย
น่ารักจังเลย
เมื่อกี้ลุงโกไม่ขอบคุณค่าเลยมัวแต่อาย
บอกเอ
นานๆเจอทีเขาเขิน
เขาเขินเนาะ
อ๋อหนู
โอ
<laughs> อาย
อาย
้ เขาอาย
อุ๊ยอร่อยไหมลูก
อายโอ้
อร่อยอ่ะแปะก็สวัสดีค่ะก่อนเร็วแปะสวัสดีค่ะก่อนถ้าไม่สวัสดีค่ะไม่ให้กิน
เอา เอา อันนี้มัดตรงไหนนี่ อันนี้จะมัดตรงไหนนี่
ค่ะก่อนเร็วครับครับก่อน
เดี๋ยว
ครับก่อนยังไงนั่งก่อน ไม่ครับไม่ให้กินเลย รู้จักครับก่อนสิครับยังไม่ลูกอันนี้ของแม่
ปะดา ปะดา ปะดา
<laughs> เต็มเลย โอ
อัน้นี้เขาเรียกว่ามนุษย์ลูกโป่งหรือเปล่า
เอาออกไหมลุงโกเอาออกให้มาเอาออกนะ
ไม่เขาคงจะมีความสุขเนาะ
เอาออกเอาออกมันเยอะไป เอานี้ออกได้ไหมเอาออกไหมเอาออกค่ะมันหนักเนาะ เอาออก
อะไร
โอ้โ
ไหม
วะติดปีกค่ะอันติดปีก
ห
เอาออกไหม เอาออกมันหนักแล้วเนาะมันร้อนเนาะ
เอาขนมใครนี่เอา
มันร้อน แต่
ขนม
ก่อน
เอาออกอันนี้ด้วยนะ
ถือแม่ขนมตัวเอง เอาไม่ไหวแล้วหนักแล้วฮะตอนนี้
แต่
เอาไปไว้ตู้เย็นเลยลูกไป เอาไว้ตู้เย็นเลยไว้ตู้เย็นเลยเข้าไปเปิดไว้ตู้เย็นเลยไป เอาไม่กินอันนี้กินไม่ได้กินไม่เป็น
ใส่ถุงลูก มาใส่ถุงไว้ก่อนลูก
อ่ะโอ้โหอ่ะ
ไว้นี่นะ
เปิดตู้เย็นเป็นไหมเปิดตู้เย็นเป็นไหม เอาทำไงทำไง มีแรงดึงไหมโอ้โห เก่งจังเลย เปิดตู้เย็นเป็นด้วยนะเอาแม่นางลูกโป่งหายไปไหนเมื่อกี้มินน้อยลูกโป่งหายไปไหนหมดแล้ว ลูกโป่งหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย อ่ะปากแป๋ยืนงงเลย โอ้ประดับไว้ตรงมุมนี้
สวยจังเลย
นี่ค่ะ
เอาขนมที่ลุงโกซื้อให้อยู่ไหนอ่ะ หนูวางไว้ไหน
แอดมินชอบกินขนมแบบขนมปังขนมโดนัทนมอะไรงี้บอก โอ้ยอร่อยเชียว
อร่อยไหมลูก เดี๋ยวเบ้ซื้อมาฝากอีกเด้อ
ปากแป๋บอกว่าขอกินด้วยได้ไหมครับปากแป๋ขอกินด้วยได้ไหมครับ
ไม่กินแปรกินแล้วหมดแล้วลูก เดี๋ยวซื้อมาใหม่นะครับ
มิน แกะแบ่งปากแป๋นิดหนึ่งลูก วันนี้วันพระทำบุญลูก วันนี้วันพระลูกทำบุญให้ปากแป๋กินหน่อย
เดี๋ยวครับก่อนแปรครับก่อนแปรครับก่อน
เออ
ครับครับก่อน
เออ
ครับก่อนจะให้กิน
ปากแป๋นั่งดีนั่งดีมากเลยนะเนี่ย
เออ
เอ๊มีน้อยได้บุญแล้ว เห็นไหมวันนี้วันพระด้วย อร่อยเยอะอร่อยเยอะ อร่อย <laughs>
แกเอ้ยเจ้ากับเขากินอะไรก็อยากกินน้ำเบิดสุอันสุแย้วเนาะ
อ่ะปากแปรก็น่ารักนะคะ FC เพราะว่าปากแปรไม่เคยกัดใครนะแต่เห่าเห่าอยู่นะคะ
กินทุกอย่าง กินทุกอย่าง
แต่ว่ากินทุกอย่างอาหารเจก็กินนะ ปากแปรอาหารเจก็กินนะวันนั้นทิ้งเจให้กินก็กิน ขนมก็กิน
ถุงเท้า
นะ
นางฟ้า
โอ้โหมีถุงเท้าสวยด้วยวันนี้แอดมินน้อยแต่งตัวสวยมากเลย
เดินไปเดินมา
เดินตามป้าดาแล้วจะเดินตามป้าดาแล้วนะเอา ไปกับป้าดาแล้ว
ตามหารองเท้าอยู่
ไปแล้วปากแปรก็ตาม แอดมินน้อยก็ตาม เนี่ยความสุขของแอดมินน้อยนะคะทุกคนสวเรานะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ เช้านี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่นะคะวันนี้เป็นวันพระด้วยนะวันนี้นะช่างใหญ่ไปเสริมหล่อค่ะ นะช่างใหญ่ไปเสริมหล่อนะคะเดี๋ยวรอกลับมาทรงใหม่ นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าทรง ใหม่ของช่างใหญ่จะหล่อขนาดไหนนะ
เปลี่ยนราคาใหม่เหรอ
เปลี่ยนหลังคาใหม่ <laughs> ป้าดาบอกรอชมนะ
เออรอดู
อ่ะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP Coco ด้วยนะคะสั่งซื้อเป็นกำลังใจให้กับช่างใหญ่กับคุณนาไม่ใช่ป้าสวนผักด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ